ตอนนี้เราจะเดินทางไปเวียดนามแล้วเนาะ เวลาสี่โมงยัง จะขึ้นรถเมล์เขียวแล้วไปลงที่สถานีสายใต้เพื่อต่อรถไปที่ดานัง ตอนนี้รถเมล์ก็มาฮอดแล้ว เย้เลย <laughs> เมล์มาฮอดแล้วตอนนี้นะ ไปไป
ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่รถเมล์แล้วเนาะ พร้อมเดินทางไปสู่สถานีสายใต้ไป เมื่อฮอดแล้วก็ย่างไปหารถเลยเนาะ รถอยู่นี่นี่แม่นครบเลย ไปดานัง ไปเว้ ไปดง ดงเฮย ไปไซง่อนเนาะ ไปวิน มีสี่ห้าตำแหน่งเนาะที่จะไปสู่ที่หมายในเวียดนาม รถก็จะเป็นรถเตียงนอนเนาะ เตียงนอนจะแยกเป็นแต่ละเตียงเลย คนหนึ่งต่อหนึ่งเตียง บ่มะยุมะยะเนาะความหมาย แอร์เย็นสะดวกสบายเนาะ ดังที่เราถ่ายมาให้เบิ่งนี่เลย นี่มันถ่ายจากด้านในรถเนาะ แอร์เย็นนั่งสบาย
คงแดด
เนาะ ไปเดินทางกันเลย
ก็พร้อมแล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังจะออกแล้วเนาะออกจาก
ไปไปเสี่ยงตายขนาดฮอดไปนะ
คิวรถสายใต้นครหลวงเวียงจันทน์แล้ว ตอนนี้เราก็นอนสบายเหยียดห่าง คักสุดว่าซั่นซะ ซองแอร์ก็ limited เนาะของเรานี่ ถือว่าโหดร้ายหลาย แต่ก็โอเคไปได้
อัตโนมือเลยนี่
อากาศเย็นนั่งดีเราก็โอเคเนาะ
สิจัดประหลัดบอก
ไปนำกันเลย พร้อมเดินทางแล้ว สู่ดานัง บ๊ายบายเวียงจันทน์ บ๊ายบายบ๊ายบาย ประมาณนี้เพิ่นว่าอีก รถเมล์ก็จะออกในเวลาประมาณ
ร่วมเดินทาง
หกโมงเนาะ เที่ยวฮานอยน่าจะออกห้าโมง และหกโมงนี่น่าจะแม่นเที่ยวสุดท้ายที่จะไปดานังเนาะ รถเมล์ฮานอยจะออกที่ด่านน้ำพาวเนาะ เมืองอ่าบริคำไซเนาะ ส่วนรถเมล์อ่าไปดานังจะออกที่ด่านลาวบาวเนาะ
ตอนนี้เราก็ฮอด
แขวงสะหวันนะเขต
ลาวบาวแล้วนะคะ เดินแดนสวรรค์ลาวบาวเนาะ อันนี้มันทางประตูเข้า อ้าย เมื่อยเมื่อยย่างอีกก่อน
ตอนนี้ก็พามาซิมข้าวปุ้น viet เนาะ หลังจากสแตมป์เอกสารในด่านแล้ว ในด่านนี่ถ่ายบ่ได้เนาะ เนื่องจากว่าเป็นกฎของด่านว่าซั่นซะ
จ่าแอมเอ้ย
กินข้าวกับลูกสาวแซ่บๆ
เมื่อยเวียดนาม
อันนี้เขาฮ้องว่าบุญบ่อเนาะ บุญบ่อแม่นข้าวปุ้นงัวเนาะ ส่วนเรากินบุญแห้วก็คือข้าวปุ้นซี้นหมู
แซ่บบ่ งอนน้ำ
ดังที่ถ่ายให้เบิ่งเบื้องต้นหั้นเนาะ ถือว่าแซ่บหลาย
งอนงอนงอน
ลูกสาวนี่อยู่ อั่น ร้านขายเค้กเนาะ อยู่ที่อ่าทุ่งพานทอง
อืม
ร้านขายเค้กแซ่บแซ่บเนาะ ไปอุดหนุนเพิ่นได้
อืม
ตอนนี้เราก็ออกจากด่านมาได้ประมาณชั่วโมงปลายแล้วเนาะ ก็จะเห็นอ่า ຂົวข้ามแม่น้ำใหญ่เนาะ เป็นຂົวรถไฟ ตัวนี้มันจะเข้าไปที่วินเนาะ กายวินแล้วจะแม่นดงเหย กายดงเหยแล้วจึงสิแม่นดานังเนาะ ระยะเดินทางนี่ก็ประมาณ สองร้อย กว่าหลักประมาณนี้เนาะ แวะกินข้าวกินน้ำก่อนอยู่ที่ระหว่างทาง กินข้าวฟรีเนาะ ซื้อปี้รถห้าแสนกีบ กินข้าวฟรีพร้อม กินแล้วก็ขึ้นรถเนาะ เบิ่งลูกสาวหยอกกันนำทาง ฟังเอาเลยเนาะ บ่เข้าใจคือกัน แปลให้ฟังแหน่ผู้ใดรู้นะ ลูกสาวนี่ก็โหดร้ายหลายเนาะ ลมกันตั้งแต่คิวรถ อั่น เวียงจันทน์พู้น จนมาฮอด อั่น ระยะทางเกือบพันกิโลนี่ก็ยังลมกันอยู่ บ่มีเมื่อยอีกเนาะ นอนน้อยหนึ่งตอนดึกหั้น แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ใส่กันโลด โหดร้ายหลาย จักเอาความใดมาลมว่าซั้นซะ เดินทางต่อนำกันเนาะ ตอนนี้เราก็กายวินกายดงเหยมาแล้วเนาะ กำลังเข้าอุโมงค์ลอดไปที่เมืองดานังเนาะ เป็นนครดานัง เมืองหลวงของทางภาคกลางว่าซั้นซะเนาะ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง อ่า เมืองฮานอยและเมืองไซง่อน ตอนกลางของเวียดนามเนาะ อุโมงค์นี่ก็ โอ้ ยาว ยาวสมควร ยาวอีหลีอีหลอเนาะ คันสิเทียบก็แม่นอุโมงค์ทางลาวนี่บ่เท่าเนาะ ทางด่วนนะ เทียบก็แม่นอุโมงค์รถไฟ อยู่แถววังเวียงกาสีนี่แหละเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ ได้บรรยากาศมื้อนี้ ฝนตกนั่งในรถแอร์เย็นหน่อยหนึ่ง ถือว่าได้ฟีลได้ฟีลว่าซั้นซะ ตอนนี้เราก็เข้าเขต อ่า นครดานังแล้วเนาะ เหลือประมาณ สามสี่สิบ กิโลเราก็น่าจะ อ่า ลง landing อยู่ที่ bus station ดานังแล้วเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย
มีรถสามสี่คัน น้ำมันจนล้นข้อยว่านะ เมื่อยใช้ 你好，你好，早上好。
หลังจากฮอด bus station ดานังแล้วเนาะ เราก็เดินทางเข้าไปที่พักเนาะ โดยการจ้าง Grab Bike เนาะ Grab Bike นี่สามารถฮ้องได้ทั่วเวียดนามเลย มีบริการเนาะ ราคาตามป้าย จ่ายบ่เกินบ่หลุดหั้นเนาะ ถือว่าเป็นมิตรต่อผู้นำใช้เนาะ จากสถานีไปที่ห้องพักเรา มื้อนี้นี่ค่าใช้จ่ายประมาณ หกสิบ ปลายพันดงเนาะ เนื่องจากค่อนข้างไกล ระยะทางประมาณเกือบสิบกิโลเนาะ จาก อั่น สถานีนี้นี้หั้น มาก็จะผ่านขัวข้ามแม่น้ำใหญ่ ขัวอยู่ดานังนี่มีหลายขัวแรงเนาะ ทิศใต้ทิศเหนือ ซอดพุ่นซอดพี้เนาะ มาเบิ่งวิวและการเดินทางไปนำกันเลย เราก็ถ่ายก็ค่อนข้างจะมะยุมะยะเนาะ เนื่องจากเราบ่ได้ตั้งใจถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ เราจับเราจับโทรศัพท์หน่วยเดียว ปิ้นไปปิ้นมานี่แหละเนาะ ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน ว่าการเดินทางเบื้องต้นมันจะเป็นจั่งใดเนาะ สเต็ปแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ๆไปประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายปัจจุบันนี้เนาะ เงิน หนึ่งพัน กีบ สามารถแลกได้ หนึ่งพันสามร้อย ดงเนาะ เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อเนาะ แต่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อน ราคาเงินจะอยู่ที่ หนึ่งพัน กีบ แลกได้ สองพันหกร้อย หา สองพันเจ็ดร้อย ดงเนาะ การขี่รถในเวียดนามนี่ บีบแตรนี่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ และการใส่แว่นกับซ้ายอันเดียวนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ แต่บ้านเขานี่จะเข้มงวดหนึ่งก็คือเรื่องของหมวกกันน็อกเนาะ ต้องได้ใส่ ถึงเจ้าจะใส่แว่นกำเดียวก็ต้องได้ใส่หมวกกันน็อกเนาะ สังเกตได้เลยว่าทุกคนนี่จะใส่หมวกกันน็อกว่าซั่นซะ เนื่องจากตำรวจนี่จะไหมแพงหลาย เพิ่นว่าไหมคนหนึ่งนี่ สี่ล้านดงบ่ต่อรอบประมาณนี้เลยเนาะ ซาเราถาม อ่า คนขับ Grab Bike เนาะ เดินทางไปต่อแล้วเนาะ ผู้พากย์ก็เมื่อยแท้เมื่อยว่า หลังจากเข้าที่พักแล้วเราก็มาเบิ่งเขาเจ้าขี่ยนต์ดิ้นอยู่ชายหาดเนาะ ยนต์นี่น่าจะแม่นเช่าเป็นเที่ยวเนาะ เขาจะบินมาในลักษณะแบบนี้นี่ ทุกๆซาวนาที สามสิบนาทีเนาะ บินอ้อม อ่า ชายหาดทะเลดานังนี้ เขาฮ้องว่าหาดหมีประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าเขาฮ้องว่าอิหยัง แบรเดะ หมี หมีบีชเด้นะ หลังจากที่เราเมื่อยไปนั่งแล้วเนาะ เราก็มานั่งกิน อ่า น้ำอ้อย น้ำอ้อยนี่จอกหนึ่งสิบพันดงเนาะ ถือว่า ถือว่าราคาปกติก็แพงหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ อันนี้แม่นที่พักเราเนาะ เรานอนแบ็คแพคเกอร์ มะยุมะยะ มาเบิ่งคนปีนนั่นล่างตึก เราก็เบิดแนวถ่ายเนาะ ถ่ายซะ ถ่ายหะ ถ่ายหามไป พาเบิ่งรถทหารเวียดนาม เท่ที่สุดในโลกเนาะ สะอาดจบงาม รถเกียรติยศประมาณนี้ อ่ะ มาเลาะเบิ่งอาหารทะเลบัดนี้นะ รู้สึกว่าถ่ายมะยุมะยะแรงเนาะรอบนี้ แต่ก็อดทนเบิ่งไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันไผอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ อ่า การเดินทางต่างๆในนี้ ตอนนี้เราก็ว่างอีกแล้วเนาะ จ้าง Grab Bike พามาชมขัวมัง
พามาเบิ่งขัวมังกรเนาะ ขัวมังกรตัวนี้แม่นตั้งอยู่ที่ดานังเนาะ เป็นขัวข้ามแม่น้ำฮั่นว่าซั้นเดะ พามาเบิ่งซะ ที่จริงก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ว่ารอบนี้ตั้งใจมาคนเดียวมาถ่ายลิ้นถ่ายหัวไปซั้นแหละ ถ่ายให้เบิ่ง มังกรนี่จะพ่นไฟนี่เฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์วันอาทิตย์สามมื้อซั้นเดะ บางวันศุกร์ก็บ่เปิดว่าซั้นเดะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่ง นี่แม่นมังกรที่เมืองดานังเนาะ ข้ามแม่น้ำฮั่น งาม งามอีหลี ว้าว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  คนใด
หลังจากที่เราไปขัวมังกรแล้วเนาะ ก็ย่างมาตลาดมืดเนาะ ตลาดมืดนี่ย่างมาบ่ฮอดประมาณร้อยเมตรเราก็ฮอดตลาดมืดแล้วเนาะ มาเบิ่งการละเล่นของคนเวียดนาม จะมีอ่ายิงปืน จะมีสัตว์ปุ่งเป้าต่างๆ คือลาวหั้นแหละเนาะ ต่างแต่อยู่นี่นี่จะ อั่น รางวัล รางวัลจะค่อนข้างหลายแหน่จักหน่อยเนาะ เป็นกิจกรรมผ่อนคลายของนักท่องเที่ยวเนาะ บางคนยิงได้ก็ถือว่าผ่อนคลาย บางคนยิงบ่ได้ก็ถือว่าอ่า ลิ้นๆไปประมาณนี้เนาะ <coughs> ผู้พากย์ก็พากย์ไป หลังจากที่เราเมื่อยลิ้นอยู่นครดานังแล้วเนาะ เราก็จะไปทางอื่นแล้วบัดนี้นะ พาทุกคนไปที่สถานีขนส่งเนาะ ตอนนี้มีอุโมงค์ทาง ทาง อ่า ดานังเนาะ เพิ่นจะสอดไปไสก็บ่รู้แหล้วเนาะ อืม เจ้าของเพิ่นพาไปว่าซั้นซะ แต่ว่ามักบรรยากาศเนาะ มีแสงสว่าง มีลงโตทุกอย่างว่าซั้นซะเนาะ เบิ่งการโครงสร้างหยังเขาเจ้าถือว่าโอเคว่าซั้นซะ ก็ไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเรามักเลาะ ติดตามชมไปนำกันเลยว่าเราจะไปสถานีขนส่ง จะไปไสแด่เนาะ ติดตามไปนำกัน สถานีขนส่งก็เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เสียค่า Grab Bike อยู่ประมาณเจ็ดสิบพันด้ง เนื่องจากเราย่างเลาะเวิ้นเวิ้นเลยเนาะ เฮ็ดให้ระยะทางแฮ่งไกลออกจากที่พัก ก็เลยได้บวกเพิ่มว่าซั้นซะเนาะ ไปต่อนำกันเลยเนาะ ถ่ายมะยุมะยะให้ทุกคนได้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าจะตั้งใจถ่ายงามงามมาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าชุดนี้เราบ่ได้เตรียมตัวอิหยังเลย คิดคิดอยากถ่ายก็ถ่าย บ่ได้ตั้งใจไปถ่ายรูปถ่ายรอย รถที่ <coughs> Vietnam นี่ถือว่าน้อยนะส่ำนี้เนาะ รถจักรนี่ ขี่ไปบีบแตรไป อยากเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยว อยากเลี้ยวขวาก็เลี้ยว แต่สังเกตนี่จะบ่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเนาะ เนื่องจากเขาจะรู้ทักษะในการ อ่า บังคับรถของแต่ละคนเนาะ ถ้ามีลักษณะจะเลี้ยวซ้ายผู้หนึ่งก็จะเจิดขวา ถ้ามีลักษณะหนึ่งเลี้ยวขวาก็จะเจิดซ้าย ใจเขาจะค่อนข้างประสานงานกันว่าซั้นซะ เฮ็ดให้อุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นนี่ค่อนข้างจะยากหลายเนาะอยู่เวียดนาม รถหลายล้าล้าเนาะ แต่ว่าบ่ค่อยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เดินทางต่อกันเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะไปฮอดสถานีขนส่งดานัง เพื่อเราจะซื้อปี้ลงไปใต้ตื่มเนาะ ลงไปเฮ็ดหยังก็ติดตามนำกันเลย ตอนนี้ก็ฮอด ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วพ้อกันที่ E P ต่อไปเนาะ ขอบใจ.